แปลงร่างเค้กถาดธรรมดาให้กลายเป็นมินิ 7-Eleven ต่อยอดจากสูตรเค้กชิฟฟ่อนมัทฉะขนาด สอง ปอนด์ธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน เค้กในคลิปที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ แม่ละเมียดใช้สูตรเค้กชิฟฟ่อนขนาด สอง ปอนด์จำนวน สอง สูตรค่ะ มาอบใส่ถาดขนาด สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นิ้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้เราจะทำเป็นเค้กตึกเซเว่นใช่ไหมเราต้องการเค้กเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แม่ละเมียดก็เลยเอาเขามาตัดแบ่งครึ่งแบบนี้แล้วเดี๋ยวเอาเขามาซ้อนกันค่ะ เค้กมัทฉะสูตรแม่ละเมียดนะคะ ด้านในก็จะต้องมีไส้ซอสมัทฉะฉ่ำๆเข้มข้นสูตรเฉพาะของแม่ละเมียดที่ไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอน เค้กไปได้สี่ชั้นนะคะแม่ละเมียดรู้สึกว่ามันยังสูงไม่พอกับขนาดที่เราได้คำนวณไว้ โชคดีค่ะว่าแม่ละเมียดชอบทำเค้กเผื่อเอาไว้เราอบเอาไว้ก่อนสองถาดนะคะ เราก็เลยเอาอีกถาดหนึ่งมาใช้ได้ด้วย ปาดบัตเตอร์ครีมรองพื้นนะคะ ได้รูปทรงเป็นเค้กสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบที่ต้องการเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะทุกคนว่าเราไม่จำเป็นต้องมีสูตรเค้กสำหรับทุกพิมพ์บนโลกใบนี้ละค่ะ เราก็แค่ใช้สูตรที่เรามีอยู่นี่แหละอย่างแม่ละเมียดก็ใช้สูตรเค้กสองปอนด์ใช่ปะเอามาอบใส่ถาดสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดแต่งให้เป็นทรงที่เราต้องการได้หมดทุกแบบเลยนะคะ ครีมที่ใช้ปาดเค้กแม่ละเมียดใช้เป็นบัตเตอร์ครีมรสวานิลานะคะ ปาดครีมเสร็จเรียบร้อยแม่ละเมียดแช่ตู้เย็นข้ามคืนไปเลยค่ะแล้วเช้ามาค่อยมาตกแต่งโลโก้เซเว่นตรงกลางนี้คือแผ่น sugar sheet นะคะ สั่งปริ้นจากร้านมานะคะ ซึ่งตอนเห็นนะก็คือมันใหญ่ไปนิดนึง เราก็เลยต้องมาปรับขนาดเค้กของเราให้มันเข้ากับโลโก้เองนะ เค้กที่ออกมาก็เลยจะค่อนข้างก้อนใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าโอเคแหละมันสวย แล้วก็พอดีกับขนาดของตุ๊กตาปั้นที่แม่ละเมียดเตรียมเอาไว้เลย แล้วนะคะเค้กธีม 7-Eleven ดูไม่รู้เลยใช่ไหมว่าน้องเคยเป็นเค้กถาดธรรมดามาก่อน เจ้าของวันเกิดเห็นเค้กและ happy มากค่ะ